สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบสีม่วงกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกกุหลาบสีม่วงของเราวันนี้สวยมากๆเลยค่ะ มีประกายเป็นมุกนะคะ แบบนี้จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม และด้านหลังก็เป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้ เราใช้ริบบิ้นสีม่วงประกายมุกค่ะเป็นเบอร์สองนะคะ จำนวนสี่เส้น ความยาวอยู่ที่ สี่สิบ เซนติเมตร เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสี่เส้นค่ะ มาวางเรียงกัน จากนั้นนะคะ จะพับริบบิ้นค่ะ ลงมาประมาณ สิบ เซนติเมตรนะคะ จะมีด้านสั้นและก็ด้านยาวแบบนี้ค่ะ ต่อจากนั้นเราจะทำฐานสี่กันโดยหยิบริบบิ้นออกมาสองเส้น ให้ด้านสั้นนะคะ อยู่ด้านหน้าแบบนี้ แล้วใช้เส้นที่สองขวามือคล้องเส้นแรกซ้ายมือ เส้นที่สามนะคะ จะนำมาคล้องข้างล่าง เส้นที่สองแบบนี้ เส้นที่สี่ค่ะ เราจะนำมาลอดช่องของเส้นแรก โดยจะลอดไปทางซ้ายมือนะคะ จากนั้นก็กางริบบิ้นออกค่ะ ล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สามค่ะ ที่อยู่ข้างนอกให้มาอยู่ในเส้นที่สี่ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ จะได้ฐานสี่เรียบร้อย ต่อจากนั้นเราก็จะนำเอาเหรียญบาทค่ะ มาไว้ตรงกลางของริบบิ้น แล้วก็พับริบบิ้นเส้นข้างบนลงมาค่ะ เส้นขวามือไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างขึ้นข้างบน และเส้นซ้ายมือค่ะ เราจะมาลอดช่องตรงนี้ นี่นะคะ ลอดไปเลย เป็นการล็อกริบบิ้นค่ะ พอได้แบบนี้แล้ว เราก็จะหันหลังนะคะ มาด้านนี้ นำเอาริบบิ้นที่สั้นๆค่ะ ทั้งสี่ด้าน อย่างนี้นะคะ ลอดช่องค่ะ เราก็จะลอดช่องไปให้ครบทั้งสี่ด้านเลยพอเราทำครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ เราจะกลับมาด้านนี้ค่ะ เพื่อเริ่มต้นการทำดอกไม้ของเรานะคะ จะเริ่มจากเส้นข้างบนค่ะ โค้งปลายมาข้างหน้านะคะ แล้วบิดริบบิ้นแบบนี้ค่ะ ให้ริบบิ้นอยู่ในลักษณะนี้แล้วเสียบเข้ากับช่องข้างๆของเขาค่ะ นี่นะคะ ดึงค่ะ ก็จะได้ปลายแหลมแบบนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็ทำครบทั้งสี่ด้านก็ดึงให้กระชับอีกรอบนะคะ ริบบิ้นก็จะมาอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นทำเกสรของกุหลาบกันค่ะ เริ่มจากเส้นข้างล่างนะคะ หยิบขึ้นมาแบบนี้ค่ะ หยิบเส้นถัดไปเส้นที่สองนะคะ มาทับเส้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะ เส้นที่สามค่ะ ทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะทับเส้นที่สาม แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ มือด้านขวาเราจะจับริบบิ้นในลักษณะแบบนี้ แล้วก็หมุนค่ะ พยายามหมุนแล้วก็เอาลงไปข้างล่างด้วย ใช้นิ้วโป้งซ้ายนะคะ พยายามจับตรงกลางค่ะ นะคะ จับตรงกลางให้เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะหมุนนะคะ หมุนเกสรประมาณ สอง สองถึงสาม รอบค่ะ นี่นะคะ ใช้นิ้วโป้งซ้ายกดเอาไว้ด้วยค่ะ พอทีนี้เราได้ สองถึงสาม รอบสวยงามแล้วนะคะ ก็จะมาทำกลีบกันค่ะ โดยจะเริ่มจากเส้นข้างนอก เส้นนี้ เราจะบิดริบบิ้นไปข้างหลังค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วใช้นิ้วชี้ด้านซ้ายนะคะ กดตรงนี้ไว้ แล้วก็บิดริบบิ้นมาข้างหน้า จากนั้นก็ใช้ปลายค่ะ เสียบเข้ากับช่องข้างๆของเขาเลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ แล้วก็จัดกลีบไปด้วย กลีบก็จะเป็นทรงแหลมๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เส้นถัดไปค่ะ ก็เป็นเส้นด้านนอกนะคะ เราก็จะทำเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆทำนะคะ ทำให้ครบทั้งสี่ด้าน ทีนี้เราก็ทำครบทั้งสี่ด้านนะคะ กลีบก็จะเป็นทรงแบบนี้ค่ะ พยายามจัดให้สวยงามนะคะ ทีนี้พอเท่ากันแล้วเราจะพับเส้นตรงนี้นะคะ พับมาเหมือนเดิมค่ะ บิดไปข้างหลังนะคะ แล้วก็บิดมาข้างหน้าค่ะ จากนั้นก็เสียบเข้ากับช่องด้านหลังของกลีบกุหลาบด้านหน้านะคะ ก็จะได้กลีบที่ซ้อนกันค่ะ นี่นะคะ ค่อยๆนะคะ จะได้กลีบกุหลาบซ้อนนะคะ เป็นทรงเหลี่ยมๆ เหมือนกันมุมแหลม เวลาที่เราทำริบบิ้นที่เป็นสีมุกๆอย่างนี้นะคะ ต้องค่อยๆทำค่ะ ถ้าเกิดเราใจร้อนนะคะ ตรงริบบิ้นของเราก็จะยับได้นี่นะคะ ค่อยๆทำไปค่ะ ทำให้ครบทั้งสี่ด้านพอครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ เราก็มาจัดกลีบให้สวยงามค่ะ จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เป็นกุหลาบสี่เหลี่ยม จากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำเอากรรไกรนะคะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมดค่ะ เราก็ได้กุหลาบสีม่วงนะคะ สวยสดใสมีความแวววาวมากเลยค่ะ ก็จัดให้สวยงามนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกกุหลาบสีม่วงของเรา